10 รถปิกอัพขายดีที่สุดในโลก กับอันดับ 10 Fiat Strada 115,750 คัน อันดับ 9 คือ Great Wall Wingle 5 135,786 คัน อันดับ 8 Isuzu D-Max 265,311 คัน อันดับ 7 คือ Toyota Tacoma 288,663 คัน อันดับ 6 ได้แก่ GMC Sierra มียอดจำหน่าย 316,512 คัน อันดับ 5 ตกเป็นของ Ford Ranger กับตัวเลข 367,507 คัน อันดับ 4 จะเป็นปิกอัพที่มีการจำหน่ายในไทยแล้วนะครับ นั่นคือกระบะ Toyota Hilux มียอดขายทั่วโลก 529,080 คัน อันดับ 3 คือ Chevrolet Silverado 616,559 คัน อันดับ 2 ยังเป็นค่ายรถจากอเมริกาอย่าง Ram Truck ในปีก่อนขายได้ 649,297 คัน อันดับ 1 ได้แก่ Ford F Series มียอดจำหน่ายทั่วโลก 877,720 คัน